ลูกกินอะไรคะลูก หนูกินอะไรอยู่คะ แตงโม แตงโมสีอะไรคะลูก สีอะไรเราคุยกันแล้ว อันนี้สีอะไรลูก สีเหลือง
สีเหลือง
รสชาติเป็นไงคะ
จะเป็นเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ <laughs> ไหนแม่ชิมซิมันเปรี้ยวจริงไหม แม่ว่ามันก็หวานอยู่นะลูก ชิมอีกทีดูลูก รสชาติเป็นยังไงนะลูกตอบแม่ใหม่
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ แล้วหนุ่มคิดว่ามันอร่อยไหม ทำหน้าคืออีก คือหลายมันหวานอยู่ลูก